สวัสดีค่ะ บัดนี้มาฟังบักแหมบรอบใหม่เด้อค่ะเด้อ หมอสอยสิมาเว้านิทานก้อมเรื่องบักแหมบให้ฟัง บักแหมบบัดนี้มันใหญ่เป็นบ่าวเลยเด้บัดนี้ ผู้เฒ่าก็ไปขอสาวซะแล้วบัดนี้ ไปขอสาวให้บักแหมบ บัดนี้ค่าดองบัดนี้แนวบักแหมบมันก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยอีหยังเนาะ ผู้เฒ่าก็เลยต่อค่าดอง ต่อขึ้นต่อลงอยู่หั่นละ บ่ลงกันจักเทื่อ ผู้ฝ่ายเจ้าสาวก็อยากได้ค่าดองหลายๆ นะ ผู้ฝ่ายบักแหมบนี่ ฝ่ายผู้เฒ่าบักแหมบนี่ก็บ่มีเงินหลาย ก็เลยต่อค่าดองลง ต่อกันไปต่อกันมาบ่แล้วจักเทื่อ บักแหมบมันรำคาญเท่าละบาดนี่ บักแหมบมันรำคาญ มันก็เลยว่า ห้วยฮะเนี่ย แม่นสิต่อให้หยังกะน้อกะเนี่ย แต่งเท่าไหร่ก็แต่งโลดเป็นหยัง แต่งไปรอดหีจนฮอดมื้อตายพุ้นตัวเดียวเนี่ย มาทันเนาะ
แต่อย่าหัวเด้อ
ค่ะ ก็คันถืกใจก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อค่ะ กดถืกใจให้นำแน่ แล้วก็คอยติดตามบักแหมบตอนต่อไปเด้อค่ะ บักแหมบมันยังมีอีกอยู่เด้อค่ะ เด้อ เด้อค่ะเด้อ นะ แค่มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกันใหม่กับ EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย คือแล้วเริ่ม